อ่ะเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในส่วนของวิชาหนี้นะฮะในเรื่องของลูกหนี้ร่วมนะครับเราก็มาขึ้นกันใน part ที่สามแล้วล่ะที่เราจะมาลุยข้อสอบในส่วนของมาตราสองร้อยเก้าสิบสองกันนะครับเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยดีกว่าก็จะมีทั้งหมดหลายแบบนะครับมาดูแบบแรกกันก่อนก็คือในกรณีของมาตราสองร้อยเก้าสิบสองเนี่ยนะฮะการชำระหนี้ของลูกหนี้ร่วมนะฮะคนหนึ่งนะฮะลูกหนี้ร่วมคนอื่นก็ย่อมได้รับประโยชน์ไปด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับเขาบอกว่าใน A และใน B นะฮะโจทย์บอกมาเลยว่าเป็นลูกหนี้ร่วมกันฮะในเงินค่าสินค้าเชื่อฮะของนางสาว C จำนวน ห้าแสน บาทนะครับต่อมาฮะเมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระฮะปรากฏว่า ใน A และใน B ก็ยังหาเงินสดมาชำระหนี้ให้กับนางสาว C ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ไม่ได้นะฮะ ใน A เพียงผู้เดียวฮะจึงอาสาไปเจรจากับนาง C นะฮะเพื่อขอลดยอดหนี้ลงนะฮะแล้วก็ บอกว่าขอลดละกัน ห้าแสน เนี่ยไม่ไหวนะครับขอลดเหลือสัก สามแสน ได้ไหมนะครับแล้วก็มีการขอทำสัญญาเงินกู้นะฮะ สามแสน เนี่ยไว้แทนจากหนี้เดิมซึ่งเป็นหนี้สินค้านะฮะจำนวน ห้าแสน บาทนะครับขอแปลงมาเหลือ สามแสน ได้ไหมแต่ว่าเป็นในเรื่องของแปลงหนี้ใหม่เป็นแปลงหนี้เป็นสัญญาเงินกู้แทนนะครับแล้วก็ทำสัญญาเงินกู้ให้กับนางสาวซีเก็บไว้นะฮะเพื่อเป็นหลักฐานครับนางสาวซีก็อ่ะโอเคดีกว่าไม่ได้ ห้าแสน อย่างน้อยก็ได้ สามแสน แล้วก็มีหลักฐานเป็นสัญญาเงินกู้ก็โอเคฮะได้ตกลงตามข้อเสนอของนาย A ฮะ เมื่อหนี้อ่ะ สามแสน ถึงกำหนดชำระฮะนาย A เขาก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีเครดิตแล้วครับคำไหนคำนั้นนาย A ก็เลยได้นำเงิน สามแสน บาทเนี่ยไปชำระกับนาง C ซึ่งก็เป็นนาย A แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับให้วินิจฉัยว่านะครับ การที่นางสาว C เนี่ยนะฮะ ได้เงินมา สามแสน บาทนะฮะจะเรียกให้ในนาย B นะฮะซึ่งเป็นลูกหนี้ร่วมอีกคนหนึ่งเนี่ยชำระค่าสินค้าที่ยังขาดอยู่อีก สองแสน ได้หรือไม่นะฮะเออได้ไหมไม่น่าได้เนาะเพราะว่าตัวเองเนี่ยแปลงหนี้จาก ห้าแสน มาเหลือแค่ สามแสน แล้วก็ตกลงตามข้อเสนอของนาย A แล้วนะครับแล้วก็นาย A เนี่ยชำระเงินกู้ไปทั้งหมด สามแสน บาทนะครับให้กับนางสาว C สามารถใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยจากอ่ามาเก็บเงินจากนาย B ได้อีกหรือเปล่านะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูองค์ประกอบนะครับว่ามีมาตราไหนบ้างแน่นอนฮะมาตราสองร้อยเก้าสิบสองซึ่งเพิ่งเราได้เรียนไปเนี่ยนะครับการที่ลูกหนี้ร่วมคนหนึ่งเนี่ยนะฮะได้ชำระหนี้ย่อมยังประโยชน์แก่ลูกหนี้ร่วมคนอื่นๆด้วยนะครับทีนี้ ในส่วนของมาตราสองร้อยเก้าสิบหกก็ได้บอกไว้ชัดว่าในระหว่างลูกหนี้ร่วมด้วยกันนั้นท่านว่าต่างคนต่างต้องรับผิดเป็นส่วนเท่าๆกันเว้นแต่กำหนดไว้อย่างอื่นจำได้ใช่ไหมที่พี่หมอพูดใน part แรกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปตอบว่าพอ A จ่ายไปแล้ว สามแสน สามารถเรียก แสนห้า จาก B ได้ด้วยหรือเปล่าก็น่าจะเรียกได้ใช่ไหมฮะ สามเก้าสี่ฮะที่พี่หมอยังไม่ได้สอนแต่ว่าก็เอามาแทรกไว้ก็คือในกรณีที่คู่กรณีที่เกี่ยวข้องฮะได้ทำสัญญาเปลี่ยนสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้ท่านว่าหนี้อันระงับสิ้นไปด้วยการแปลงหนี้ใหม่ก็คือหนี้เก่าระงับไปแล้วก็แปลงเป็นหนี้ใหม่อย่างเช่นตามตัวอย่างตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแปลงจากหนี้ซื้อสินค้านะครับกลายเป็นหนี้เงินกู้นะครับแล้วก็ตามสองเก้าเก้าซึ่งเราได้เรียนไปแล้วในเรื่องของการรับช่วงสิทธิ์นะครับเนาะก็จะเป็นในกรณีที่ลูกหนี้ร่วมคนหนึ่งได้จ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ไปนะครับและลูกหนี้ร่วมเนี่ยก็เป็นไงฮะ รับช่วงสิทธิ์นะฮะไปไล่เบี้ยกับตัวลูกหนี้ร่วมอีกคนหนึ่งนะครับจากกรณีที่นาย A นะฮะอาสาไปเจรจาเพื่อลดยอดหนี้นะครับแล้วก็แปลงจากสัญญาซื้อขายอ่าสัญญาซื้อขายอ่าหนี้ซื้อขายมาเป็นสัญญาเงินกู้เนี่ยนะฮะก็ถือได้ว่ามีการแปลงหนี้ใหม่ฮะเนื่องจากเป็นการแปลงในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญนะครับพอแปลงหนี้ใหม่เนี่ยนะครับก็แน่นอนฮะว่าหนี้ ห้าแสน บาทย่อมระงับไปนะครับตามมาตราสามร้อยเก้าสิบสี่เนาะตามเอ้ยสามร้อยสี่สิบเก้าเนาะ นะฮะก็ทำให้หนี้ ห้าแสน เนี่ยระงับสิ้นไปเกิดความผูกพันในหนี้ใหม่ซึ่งก็กลายเป็นหนี้เงินกู้ สามแสน แทนนะครับทีนี้ <coughs> ไอ้หนี้เงินกู้ตรงนี้เนี่ยนะฮะ สามแสน นะครับการกระทำตรงนี้เนี่ยนะครับของ A เนี่ยถือได้ว่าเป็นการกระทำแทนการชำระหนี้ตามนัยยะของมาตราสองร้อยเก้าสิบสองวรรคหนึ่งด้วยนะครับเนาะซึ่งทำให้ตรงนี้เนี่ยการที่แปลงหนี้จาก ห้าแสน เหลือ สามแสน เนี่ยก็ยังประโยชน์กับใน B นะฮะซึ่งเป็นลูกหนี้ร่วมอีกคนหนึ่งทำให้ใน B เนี่ยหลุดพ้นจากการชำระหนี้จำนวน ห้าแสน บาทไปด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นการแปลงหนี้ใหม่นะครับเนาะทีนี้เมื่อใน A เนี่ยได้นำเงิน สามแสน บาทไปชำระกับใน C เนี่ยนะครับก็ทำให้เป็นไงฮะหนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็ระงับสิ้นไปนะครับแล้วก็ใน B ก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะฉะนั้นในสาว C เนี่ยจะเรียกให้ใน B เนี่ยฮะลูกหนี้ร่วมอีกคนชำระเงินค่าสินเชื่อ สินค้าเชื่อนะฮะที่ขาดอยู่อีก สองแสน เนี่ยไม่ได้นะครับเนาะ แล้วก็เช่นเดียวกันฮะเมื่อใน A ชำระหนี้เงินกู้แล้วเนี่ยนะฮะก็ถือได้ว่าย่อมยังประโยชน์กับตัวไหนฮะตัว ใน B ด้วยนะครับเนาะทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการที่ใน A ชำระเงินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ย่อมรับช่วงสิทธิ์จากเจ้าหนี้มาตามมาตราสองร้อยเก้าสิบ สองร้อยยี่สิบเก้า วรรคสามนะฮะมีสิทธิ์ที่จะไล่เบี้ยกับใน B ลูกหนี้ร่วมอีกคนจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นใน part ในในข้อนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามเรื่องหลักๆหนึ่งคือการที่สามารถแปลงหนี้นะฮะการแปลงหนี้นั้นทำให้หนี้เก่าระงับแล้วก็เกิดความผูกพันในหนี้ใหม่ อย่างที่สองการที่ไปเจรจาแปลงหนี้เนี่ยก็ถือเป็นการกระทำแทนการชำระหนี้ตามนัยยะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ A ทำย่อมยังประโยชน์กับ B ด้วยในตามมาตราสองร้อยเก้าสิบสองอันนี้คือ point ที่สอง point ที่สามก็คือในการที่พอมีการแปลงเป็นสัญญาเงินกู้แล้วเนี่ยนะฮะแล้ว A เนี่ยก็ชำระตรงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าการที่ A ชำระหนี้เงินกู้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ย่อมยังประโยชน์กับใน B ด้วยนะฮะเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีตอนที่ไปแปลงเป็นสัญญาเงินกู้ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าใน A และใน B เป็นลูกหนี้ร่วมกันอยู่เนี่ยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น point ที่สามนะฮะแล้วก็ point สุดท้ายก็เป็นในเรื่องของการที่พอ จ่ายไปแล้ว สามแสน นะครับซึ่งโดยหลักแล้วลูกหนี้ร่วมย่อมต้องรับผิดเท่าๆกันใช่ไหมฮะถ้าไม่ได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นแล้วก็ร่วมกับเรื่องของการรับช่วงสิทธิ์ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะนำมาประกอบกันในการตอบข้อขอไข่นะครับดูดีๆมันมีประมาณ สี่ห้า point กันเลยทีเดียวข้อสอบแค่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูกันไปเนาะ พี่หมอถึงบอกว่าเออข้อสี่เนี่ยจะเป็นข้อที่ต้องบอกว่าจะเริ่มยากแล้วในเรื่องของลูกหนี้ร่วมแล้วก็เจ้าหนี้ร่วมนะครับนะมาดูแบบที่สองครับการหักรบกบหนี้ฮะลูกหนี้ร่วมคนลูกหนี้ร่วมคนหนึ่งนะฮะลูกหนี้ร่วมคนอื่นนะฮะย่อมได้ประโยชน์ด้วยเขาบอกว่าวันที่สิบสี่มีนาห้าเจ็ดฮะ เอ บี ซี ได้ทำหนังสือเป็นสัญญาเป็นลูกหนี้ร่วมไปกู้เงินจากนายรวยฮะจำนวน สามแสน บาทเอ้ยสามล้านบาทฮะโดยเป็นหนี้ที่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาแน่นอนฮะเป็นไงฮะเจ้าหนี้เองก็เรียกให้ชำระหนี้ได้โดยพลันลูกหนี้เองก็ขอปฏิบัติการชำระหนี้ได้โดยพลันเช่นเดียวกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะนอกจากนี้ฮะในการกู้ยืมเงินดังกล่าว เอ บี ซี ได้ทำข้อตกลงกันว่าใน A ฮะจะไม่รับผิดอย่างใดเลยในหนี้จำนวนนี้นะฮะซึ่งเป็นข้อตกลงกันระหว่างลูกหนี้ร่วมนะฮะไม่ได้ไปตกลงกับเจ้าหนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นไงฮะไม่น่าจะสามารถที่จะบังคับใช้ได้หรอกนะครับ ต่อมาสองเดือนต่อมาฮะนายรวยก็ได้ไปทำสัญญาซื้อรถยนต์คันหนึ่งฮะจำนวนหนึ่งล้านบาทฮะจากหนี้จากโชว์รูมของรถยนต์ของนายซีซึ่งเป็นหนึ่งในลูกหนี้ร่วมเนี่ยนะครับโดยมีข้อตกลงว่า นายรวยเนี่ยจะชำระค่ารถยนต์เป็นเงินหนึ่งล้านบาทให้กับนายซีฮะในวันที่สิบสี่มีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับภายหลังจากนั้นฮะปรากฏว่าในซีเองแกก็ประสบอุบัติเหตุนะฮะตุยเย่ไปฮะทำให้นางสาวซูซี่ฮะซึ่งเป็นทายาทเพียงคนเดียวของนายซีเนี่ยนะครับ อ่าต้องรับมรดกทั้งหมดไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นเจ้าหนี้หรือการเป็นลูกหนี้รถยนต์ก็แล้วแต่นะครับเนาะ ต่อมาฮะเมื่อถึงครบกำหนดอะไรฮะ ที่นายรวยจะต้องชำระหนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ตุยไปแล้วนะฮะเป็นนางซูชิซูซูซี่แทนเนี่ยนะฮะที่จะต้องมามารับผิดชอบเนี่ยนะฮะก็ในวันที่สิบสี่มีนาห้าเก้าฮะนายรวยเองเนี่ยนะครับ อ๋อไม่ใช่ขออภัยนายรวยนายรวยยังอยู่นะครับแต่นายซีตุยโอเคขออภัยนายซีซึ่งเป็นลูกหนี้ตุยแล้วก็ นางสาวซูซี่นะฮะซึ่งเป็นลูกของนายซีเนี่ยเป็นทายาทก็ต้องรับรับตรงนี้ไปนะครับเนาะนายรวยได้ทวงถามให้นางสาวซูซี่ในฐานะทายาทฮะชำระหนี้เงินกู้ทั้งหมดจำนวนสามล้านบาทนะฮะซึ่งถามว่าถามว่าสามารถทำได้ไหมบอกทำได้เพราะอะไรฮะ เอ บี ซี เขาตกลงเป็นลูกหนี้ร่วมกันเพราะฉะนั้นตัวเจ้าหนี้เองคือในรวยเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกให้ใครก็แล้วแต่คนใดคนหนึ่งนะฮะชำระหนี้ได้โดยสิ้นเชิงเพราะนั้นเรียกให้ชำระเงินกู้สามล้านบาททำได้ไหมบอกทำได้นะครับเนาะ นางสาวซูซี่ก็เลยแสดงเจตนาในการหักรบกบหนี้ฮะเพราะว่าอะไรฮะไอ้หนี้ลดหนึ่งล้านบาทเนี่ยมันก็ถึงกำหนดชำระแล้วใช่ไหมสิบสี่มีนาแล้วนี่นะฮะถึงกำหนดชำระแล้วนะครับแต่นายรวยบอกว่าไม่เอาอ่ะอยากได้เงินสดไปหมุนเวียนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยหามาจ่ายทั้งที่จริงๆก็ถึงกำหนดแล้ว อีกทั้งก็ยังบอกอีกว่าซูซี่เนี่ยไม่มีสิทธิ์แสดงเจตนาหักลบกบหนี้ซะด้วยนะฮะโอ้โหนะฮะนางซีนายซีเนี่ยนะฮะ จริงๆจึงปฏิเสธไม่ยอมรับจริงๆตรงนี้ต้องเป็นในรวยนะ <laughs> ไม่ใช่นางซีนะนี่น่าจะพิมพ์ผิดนะฮะในรวยฮะก็เลยปฏิเสธไม่ยอมรับการหักลบกบหนี้จากนางสาวซูซี่ฮะในวันเดียวกันนั้นเองฮะในรวยได้เรียกให้ใน A นะฮะชำระหนี้เงินกู้ทั้งหมดสามล้านบาทซึ่งสามารถทำได้ไหมบอกทำได้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าก็เป็นลูกหนี้ร่วมใช่ไหมฮะสามารถเรียกให้คนใดก็ได้ชำระหนี้ได้โดยสิ้นเชิงฮะแต่ใน A บอกปฏิเสธเลยฮะอ้างว่าหนี้ทั้งหมดระงับไปจากการแสดงเจตนาหักลบกบหนี้ไปแล้วอ้าวว่างั้นอีกนะฮะอีกทั้งบอกอีกว่าตนไม่ต้องรับผิดใดๆในหนี้จำนวนดังกล่าวเพราะได้ตกลงกับใน B ใน C ไว้แล้วในวันที่กู้เงินโอ้โหปวดหัวไหมฮะ <laughs> คำถามว่าใน A ยังต้องรับผิดในหนี้เงินกู้ของในรวยอีกหรือไม่เท่าไหร่นะครับเนาะทีนี้เราก็ต้องมาค่อยๆดูทีละ point แหละฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้ก็จะมีมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะที่บอกไว้ว่า ลูกหนี้เนี่ยนะฮะก็ถ้าเป็นลูกหนี้ร่วมแต่ละคนเนี่ยก็จำต้องชำระหนี้ได้โดยสิ้นเชิงนะครับเนาะแล้วก็ลูกหนี้ร่วมทั้งปวงเนี่ยยังผูกพันอยู่จนกว่าเลยฮะหนี้จะระงับไปนะครับเนาะ แล้วก็สองร้อยเก้าสิบสองฮะอย่างที่บอกว่ามันรวมทั้งการหักลบกบหนี้ด้วยหักกบลบหนี้พูดผิดนะครับนะ การที่ เอ บี ซี เนี่ยทำสัญญาเป็นลูกหนี้ร่วมกันในเงินหนี้เงินกู้สามล้านบาทนะฮะลูกหนี้ร่วมแต่ละคนเนี่ยต้องรับผิดกับเจ้าหนี้โดยสิ้นเชิงฮะแล้วก็เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกให้ลูกหนี้ร่วมคนใดก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็น A B C ฮะรับผิดชอบได้โดยสิ้นเชิงหรือแต่ตามส่วนก็ได้แล้วแต่จะเลือกเป็นสิทธิ์ของตัวเจ้าหนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยการที่ใน A ใน B ใน C เนี่ยได้ทำข้อตกลงร่วมกันว่าใน A เนี่ยจะไม่รับผิดเลยเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างลูกหนี้ร่วมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะยกขึ้นต่อสู้กับเจ้าหนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นใน A เนี่ยยังต้องรับผิดในหนี้เงินกู้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกไปว่าไอ้ข้อต่อสู้ตรงนี้ใช้ได้ไหมบอกใช้ไม่ได้แล้วนะครับทีนี้ก็ต้องดูว่า เอ๊ะแล้วการที่นางสาวซูซี่เนี่ยซึ่งเป็นลูกของนายซีเนี่ยนะครับได้แสดงเจตนาหักลบกบหนี้กับนายรวยเนี่ยในหนี้ เงินกู้ค่ารถยนต์เนี่ยนะฮะจำนวนหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะฮะ ทำได้หรือเปล่าบอกทำได้เพราะอะไรฮะเพราะมันถึงกำหนดชำระแล้วนะฮะเพราะว่าเนี่ยฮะเป็นกรณีที่บุคคลทั้งสองต่างเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งกันและกันและมีมูลหนี้เป็นหนี้เงินอย่างเดียวกันและหนี้ทั้งสองถึงกำหนดชำระแล้วบอกพี่หนี้สามล้านมันถึงกำหนดชำระหรอบอกมันเป็นหนี้ไม่กำหนดระยะเวลาเพราะฉะนั้นตัวเจ้าหนี้เขาจะเรียกให้ชำระเมื่อไหร่ก็ได้นะครับส่วนหนี้รถยนต์เขากำหนดระยะเวลาไว้ชัดเจนแล้วตามข้อเท็จจริงมันก็ถึงกำหนดเวลาไว้แล้วอย่างชัดเจนนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นางสาวซูซี่ซึ่งเป็นบุตรของนางซีในซีที่ตุยไปเนี่ยนะฮะได้แสดงเจตนาขอหักลบกบหนี้กับนายรวยเนี่ยก็ไม่ได้ต้องห้ามตามมาตราสองร้อยเก้าสิบสองวรรคสองซะด้วยเพราะว่าไม่ได้เป็นการเอาสิทธิ์เรียกร้องของลูกหนี้ร่วมคนอื่นมาใช้เป็นสิทธิ์เรียกร้องของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นแม้นายรวยจะปฏิเสธไม่ยอมรับการหักลบกบหนี้ดังกล่าวเนี่ยก็หามีผลทำให้การแสดงเจตนาหักลบกบหนี้เนี่ยเสียไปเพราะฉะนั้นก็ทำให้อะไรฮะการหักลบกบหนี้หนึ่งล้านบาทเนี่ยก็สามารถทำได้พอสามารถทำได้ตามมาตราสองร้อยเก้าสิบสองบอกไว้ว่าไงฮะ การหักลบกบหนี้เช่นเดียวกับการชำระหนี้การกระทำแทนการชำระหนี้ใช่ไหมฮะการวางทรัพย์เพื่อชำระหนี้ การหักลบกบหนี้ก็ย่อมยังประโยชน์กับใครฮะลูกหนี้คนอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นการที่นางสาวซูซี่ซึ่งตอนนี้เนี่ยรับมรดกหนี้จากนายซีมาเนี่ยได้แสดงเจตนาหักลบกบหนี้ไปในหนี้หนึ่งล้านบาทจากหนี้ทั้งหมดสามล้านบาททำเป็นไงฮะลูกหนี้ร่วมคนอื่นก็คือใน A กับใน B ย่อมทำให้หนี้ตรงนี้มันลดลงด้วยก็จะเหลือแค่เท่าไหร่ฮะสองล้านนะฮะสองล้านนะทีนี้พอมันเหลือหักไปหนึ่งล้านมันเหลือสองล้านเนี่ยใน A และใน B ก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องร่วมกันรับผิดจริงๆก็คือทั้งใน A ใน B แล้วก็นางสาวซูซี่เนี่ยก็ยังไม่หลุดนะจริงๆซูซี่ก็ยังไม่หลุดเพราะว่าอะไรฮะซูซี่หักลบไปหนึ่งล้านตัวเองก็ยังเป็นลูกหนี้ร่วมในสามล้านอยู่ถูกไหมแต่มันหักลบไปหนึ่งล้านก็เหลือแค่สองล้านตัวซูซี่เองเนี่ยก็ยังสามารถถูกให้นายรวยเนี่ยเป็นไงฮะเรียกให้ชำระสองล้านได้อยู่นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยตามธงเนี่ยมันจะต้องมีซูซี่ด้วยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่โจทย์ไม่ได้ถามซูซี่โจทย์ถามแค่ A นะฮะเพราะนั้นถามแค่ว่า A ยังต้องชำระอยู่ไหมบอกชำระชำระเท่าไหร่บอกสองล้านเพราะว่าอะไรฮะหนี้มันหักลบไปหนึ่งล้านก็เหลือเท่าไหร่จากสามล้านก็เหลือแค่สองล้านนั่นเองนะครับอันนี้คือทั้งหมดในส่วนของมาตราสองร้อยเก้าสิบสองโจทย์มันยาวนิดนึงแล้วมันถามหลาย point หลายประเด็นนะครับค่อยๆดูไปค่อยๆฟังพี่หมอไปช้าๆนะครับพี่หมอจะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เราย้ำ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 ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับตอนที่เราไปทำข้อสอบเราจะได้เข้าใจเนาะเดี๋ยวใน part ต่อไปพี่หมอจะพาไปดูข้อสอบมาตราสองร้อยเก้าสิบสี่กันเป็นอย่างไรนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ